ในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆมันคือดอกสวยๆของต้น ปอเทืองค่ะเพื่อน ปอเทืองนะคะจะออกดอกสีเหลืองอร่าม มาดู ช่อนี้ค่ะเพื่อน ปอเทืองช่อนี้นะคะนี่ค่ะออกดอกสีเหลืองอร่าม จะมีดอกที่คล้ายๆกับดอกของถั่วค่ะเพื่อน คล้ายกับดอกถั่วนะคะ ดูใบของปอเทืองกันชัดๆใบเขาจะเป็นใบเรียวๆยาวๆซึ่งปอเทืองดงนี้เป็นปอเทืองที่ปลูกประดับนะคะเพื่อนจริงๆปอเทืองเนี่ยเราจะหว่านเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยพืชสดเป็นต้นพืชสดก็ได้นะใครสนใจอยากจะได้เมล็ดปอเทืองไปหว่านอ้อมีจำหน่ายเป็นกิโลกรัมนะเพื่อน มีเยอะนะคะที่ 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09กับต้นปอเทืองขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ